เครียดหลายไม่เห็นโตนะ ตั้งแต่หลวงพ่อจะตายบ้างเมื่อนั้นหลง ไม่ใช่ตัวเขาใจว่าหลวงพ่อด่าบ่มาวัดเลย ผู้เฒ่าคนนี้ยังมันวีอยู่นะ เอวะเมวะอีโตนะ ไหม บ่มาวัดหลวงพ่อก็สงสัยว่าหลวงพ่อให้หลวงพ่อบ่ได้ไปหาใครเนาะหายไปตามธรรมดา เมื่อนึงก็เลยตามไปออกมาวัดดอก ยายยายโตไปใส่ที่เห็นมากพี่ออกเลยตอบว่า เห็นตัวหลวงพ่อพูด เราก็บอกว่าจักเห็นอยู่ พี่ออกเลยกลับจากวัดไปบอกไปโตยาย หลวงพ่อถามหาเจ้ารู้ ถามหายังด่ากูตัวนะ ไอ้ตัวอะไรเออพี่ มาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อเลยไปหลอกมาไป คิดว่างูนี่มาประจำอยู่กับงูมันอะไรหนึ่งมาเนาะ มามือหนึ่งเอาเป็นตัวมาตั้งมันเป็นนางอยู่บน ปกติจะนั่งอยู่บนหนามูไม่ใช่ตัวเลย เอาเป็นตัวมาตั้งเป็นนางอยู่บ่ปาก หลวงพ่อจะแก้รับเนาะ ต่อไปตั้งใจรับพรทำฟังให้ดีมันนะ ไม่ใช่ตัวมันคิดเกิดอีเนาะ หลวงพ่อเอาไว้ที่แก้แล้วเนาะ ตั้งแต่ละวัน ยะถาวะอิวะปุราปริปุเรติสาคารัง เอวเมวะคุณยายโต ใช่แล้วมัน พวกขาวันก็ผ่าน บอกเก่งคนหลวงพ่อเนาะ เอวเมวะคุณยายโตทินนา ไม่บอกอีโตนา ต้องบอกแก่รับ นอกนั้นมามาไม่ได้ขาดเลย เนี่ยหลวงพ่อเลยบอกสอนบอกเนี่ยมันมีอยู่สามอี คดีมาอีเดียวคดีมาอีหลายอีคดีโตรอบเจ้าว่า หลายหลายเลยโยม ภาคอีสานเนี่ยหลายหลาย ปีหนึ่งหลวงพ่อไปเทศจังหวัดมุกดาหาร หลวงพ่อเลยไปจอดรถโน้น ยังไม่ถึงเวลาเขาจะมนนิมนต์เทศหนึ่งทุ่มไปถึงสามทุ่ม ไปเที่ยวตลาดดูกินก่อน เอารถเข้าไปวัด จอดปั๊บ ถือกินมาเนี่ยโยมวิ่งมา เดินมากโยมอย่างนี้เนี่ยไม่เอาหน่อย ค่าจอดรถในวัด หลวงพ่อเลยว่าก็ไม่ยังหรอก หลวงพ่อเป็นรองเจ้าวัดนะ เดี๋ยวจะไปถวายเจ้าวัดหรอก พอจากกันดูพาน มาเก็บค่าจอดรถวัดกับรถพาเนี่ย วัดกับวัดพาเนี่ยหลวงพ่อ วันนี้กับวันพระก็ดูของนี่ละสนุกนี่มันเก็บค่าจอดรถยี่สิบบาทเนี่ย หลวงพ่อบอกเจ้าแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปถวายกับเจ้าว่าบ่เกี่ยวปะนะ บ่เกี่ยวปะนะว่าว่าว่า ที่นี่มันมันเป็นที่เจ้าว่าก็จะรู้ เดินวนไปวนมาเห็นป้ายชื่อหลวงพ่อ พระราชสีโสมนต้องเกียรติเห็นรถไปแบบนี้ป้ายหน้า มันเหมือนกับวันนี้แหละหลวงพ่อถูกตำรวจ ตรวจหลวงพ่อสองที่นะที่ว่า เมื่อกี้เนี่ยฉันว่ามันซาแล้ว เออแต่ว่ามันประกาศแล้วเนาะมันมันโจ้เบอร์สี่ใช่ไหนเนี่ยว่าพระเทพวิสุทธิคุณยังไม่พ้นกันมันเลย สองหลักสองหลัก วันนี้ มันหลายเรื่องหลายราวเอง มีวายบ้านเรามีวายใหญ่โต มีไว้ หลวงพ่อญาติญาติกันใหญ่โต พากันจะคว่ำมือพระนิพพานจะเปิด จะไปวายโยมไปตัวตีตัวแดง ชมเชยโยมเขาของมาส่ง เมื่อหนึ่งเก่งโบก็เก่งแปรมา วันพระ ปกติวันพระพ่อเนาะ อายุวันโนสุขังพระเพิ่นต่อบทหลวงพุทธนาถบัติ อายุวัฒทาโกธนวัฒทาโกสิริวัฒทาโก เจ็ดโกยิ้มแปรเลยวันหลวงพ่อมันจะชื่อของ เจ๊แปะเขี้ยไว้บา มาแล้วกันก็เกินกูจะเกี่ยว เครียดหลายเกิดได้เจ๊โกจริงๆมันเป็นคำอวยพรไหมล่ะอายุวัฒโกโยมเป็นมีอายุเจริญด้วยอายุวันนั้นสุขภาพนี่แหละ แต่ว่าโยมไม่รู้ความหมายอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโก เก่งแปะเขียด โชคดีสินออกมาเนี่ยเจ๊โกไม่ไปไปแต่เจ๊แปะบาน ต้องมองฉลาดด้วย อายุวันโนสุขังปะลังอายุวัฒแปะ เลยตายทุกคน เก่งโกมาทำเก่งแปะ อายุวัฒแปะธนวัฒแปะ ลายอย่างนี้พระลำบากที่ไม่ได้ผ่านอะไรเนาะ มันเป็นตลาด บาลีก็เรียกเลยมาโยมจำได้ หลวงพ่อถามหาเจ้าว่าก็เห็นไง มันมีคำพูดติดปาก โลงโบสถเป็นสิ่งที่ได้บุญมาก แต่ว่าผู้สร้างเป็นประธานในการก่อสร้างเวลาทำพิธีแล้วปิดทองคนแล้วต้องหนี ไม่หนีมรณภาพ เป็นบาป เดี๋ยวนี้ก็มีอีกนะผมก็จะทำที่ละอำเภอหนองเรือวันที่สิบเอ็ดนะ จะทำพิธี ไม่ทราบว่าตอนนี้เจ้าอาวาสออกจากโรงพยาบาลหรือยัง มันก็เป็นหรอก แต่ว่า เป็นว่า เนี่ยถามหาเจ้าอาวาสรักไปทั้งไหน เจ้าอาวาส หลายปีมาแล้วมีวัดหนึ่งที่อำเภอหนองพอง หลวงพ่อท่านใจเย็น พอสร้างหมดแล้วยังไม่ทำพิธีถอด สองปีสามปีมากก็กอด ปรากฏว่าโยมมันแก่เหมารถไปหาหลวงพ่อสามทีก็โอ้ยหลวงพ่อจะพึ่งไปเอาไป ไปบอกท่านพระผู้เนี่ยว่าผมขอดโบเนี่ยผมแล้วจะตายวันเกิดนะ เออบอกบอก หลวงพ่อเลยไปนะ นายเจ้าว่า อาจารย์ครับ ญาติโยมไปหาผม สองสามรถนะบอกให้อาจารย์นี่ ขอดโบส โยมก็จะตายก่อน แกว่าไง ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นยังไงผู้เฒ่าที่ตายไปแล้ว อันนี้จะปีรู้ดิ สามารถจะปี
อันนี้ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้าผม
โอ้แสดงว่าตายตัวนี้ มันมาเป็นตายย้อนขวดตัวนี้ตายย้อนน้ำขวดตัวนี้ โยมคนนี้นะที่หลวงพ่อว่า หลวงพ่อไปขอร้องให้ขอดโบสถ์พ่อคนแก่ไปขอร้อง ให้ให้รีบขอดว่าจะตายก่อนหลวงพ่อไปพูดกับใจเย็นใจเย็นยังไม่ยอมนะ พอหลวงพ่อกลับมาถึงวัด คืนนั้นแหละปรากฏว่าท่านป่วยกระทันหัน เขาเอาเข้าโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล ขนาดเข้าห้องไอซียูเลยโยมว่า แต่ว่าหายนะ เขาโรงพยาบาลไม่เป็นอาทิตย์หนึ่งพอดีพอออกมาหายแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยประกาศ ขอบโบสถ์ทันที อยากตาย อันนี้บอกโยมว่าคือหรอก ไอ้ภาษาหลวงต่อโบสถ์จะได้สร้างแล้วเนาะแต่มันตายที่ไหนหลวงพ่อหลวงพ่อในก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามหลวงพ่อไม่หนี โยมถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อก่อนโบสถ์แล้วหนีไปหนีพ่อมา กันนี้กูหนีเลยกับกูมาเมียอยู่สนอก ปรากฏว่าไปเทศ จังหวัดหนองบัวลำพูโยมสองสามร้อยเนี่ยมารักษาศีลเนี่ย ลงรถไปถามเลย หลวงพ่อจะขึ้นไปจำพรรษาใส่ปีนี้จำไม่ว่า ไปยังไง จากแล้วมันมา วันไหนก่อนโบสถ์แล้วกันพ่อนี้เจ้าว่าตาย หลวงพ่อเลยว่า อยู่บ้านมันก็บอกก่อนเนี่ยมันจะดังเนี่ยมันเหมือนอยู่เลย เพราะฉะนั้นเจ้าว่าสงสัยจะตีแบบเวลา หนีแล้ว องค์หนึ่งหลวงพ่อไปเทศนี่ ใกล้เวลาจะเทศหลวงพ่อเจ้าวันเลยมากราบหลวงพ่ออาจารย์ขอถามเลยถามอะไรครับ แล้วเราจะ เสร็จผมหลังเงี้ย ใจผมหลังเงี้ย เอาหลังนี้จะเลยถึงมาบอกอยู่ โอ้ลืม แต่ถ้าผมก็บอกเรื่องผมอยากเล่น โอ้มันแปลกเนาะ หลวงพ่อว่าน่าจะดีใจ อยากไม่อยากตาย มันเกี่ยวกันเนาะ อะไรหลายอย่างการ จำไว้จำภาษีนี้ไว้ วิหารทานังสังฆสะอาคังกุติวริตัง เราทุกคนที่มาร่วมตั้งแต่ต้นจนวันนี้อย่าโยม การให้ที่อยู่แก่สงฆ์อันพระเจ้าหลายสรรเสริญพระเจ้า อันนี้หลายโมเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู วันนี้สมมติว่าพระสงฆ์มีเป็นร้อยนะญาติโยมชาวบ้านท้องถิ่นได้ถวายสังฆทานเป็นร้อยก็ดีแล้วล่ะ ได้มากแล้วแต่ ถวายโลงโบสถถวายพระสงฆ์ทั่วโลก มันได้บุญมากตรงที่ว่าเราถวายพระสงฆ์ทั่วโลกมากกว่าอยู่ตรงนี้ มันต้องเดาเนี่ยมีหลักฐานเนี่ย เหมือนอย่างโยมทำบุญในที่หลวงพ่อว่าเมื่อกี้นี่นะอย่างน้อยสี่ลูกจะไปมุ่นสี่ลูกให้หลายๆให้ดีเราจะได้ให้ชีวิตแก่พระสงฆ์เห็นตัวนึงมันสอนหลวงพ่อเทศ โยมรู้จักไหมว่าเวลาเราเอาพระทหารไปถวายพระ เราให้อะไรแก่พระ เราใส่บาตรทุกวันทุกวันทุกวันทำสาร ให้อะไรแก่พระโยม ตอบ
ให้ให้ชีวิต
ให้ชีวิตเนี่ยถูกต้อง โยมไม่คิดหรอกแต่อยากได้บุญจะได้บุญเนี่ยเราเอาข้าวใส่บาตรให้พระ ทุกวันให้ชีวิต ให้ชีวิตลึกๆอยู่นะ หลวงพ่อบอกไม่ออกเนี่ยโยมกันบ้านไหนสร้างพระ พระเจ้าจะไปเขียนจดหมายดาพระพระเจ้าจะพักกันไปลาไล่มาหนีมันบาป เห็นจังไหนพระเจ้านัดกันไปเจ้าส่ง พระสีเลี้ยงหลอมไม่มีของกินพระเจ้าจะปื้อ เอาตรงนี้เลยเนาะให้ชีวิตเห็นไหม น่า คนบอกเขียนได้มิตรว่าได้บุญเนี่ย มันต้องวิเคราะห์ว่าให้ยังไงเนี่ย นี่ดีมันได้บุญมากเพราะว่า ให้แก่พระสงฆ์ทั่วโลก ไอ้บอกเรียนมากหลวงพ่อเก็บบ่อเรียนหนึ่งมีโยมคนหนึ่งมนต์หลวงพ่อไหม อันหลวงพ่อ ว่าจะมนต์หลวงพ่อไปฉันเรียนอยู่ในบ้านดู เออ ถามไปถามมาว่าเอาเจ้าองค์ไหนยะมนต์หลวงพ่อเท่าไหร่ เฮ้ยกูไปแมงเลยหรอก อยากเห็นบุญก้นหลวงพ่อไปฉันเพศแต่ว่าที่วัดหลวงพ่อผู้เดียวหลวงพ่อเลยบ่ไป หลวงพ่ออยากเขาขา ไม่ติเปียอยากเนาะขี่ที่อะไรจะเสียอย่างมันเนาะ เนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นถวายหลวงพ่อสุดมันกว้าง แต่ว่าที่หลวงพ่อเป็นห่วงที่สุดโยมจะบอกทำพิธีเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ตรงไหนก็ได้นะโดยเฉพาะอย่างนี้ก็เจ้าภาพลูกนิมิต ก็อยู่ข้างๆ แต่มันบ่ได้ท้ายอยู่ข้างหลวงพ่อก็จะถามรับอย่างเงี้ยไม่ได้กล่าวครั้งนะ ใช่ไหม ว่าโยมไปไม่ได้แล้วนี่ ลูกหลานก็ไปทำ ถ้าหลวงพ่อถามอันดับแรกปุราติมายาติสายากินิมิตังปาสาโนพันเต บอกอะไรเนี่ยด่าบอกกูนะ นับดู บ่ต้องเรียนไป เอาลองลองไม่ได้เอาไปลองลองเอาฟังดีนะ ให้ปาสาโนตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่สองไม่ต้องว่านะพระจะว่า พระว่าได้ครั้งที่สองนะพระพระแค่ปืนพระอะไรล่ะ เอาเตรียมตัวเราเตรียมตัว ปุราติมายาติสายากินิมิตัง ไว้ ปุราติมายาติสายากินิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง ปากอื่นก็ไม่ออก ปากอื่นก็ไม่ออก ไอ้รอบนึง ปุราติมายาติสายากินิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง ครั้งที่สองดีแล้วโยมจะว่าจะว่าไอ้พระมันว่าครั้งที่สองพอหลวงพ่อไม่ได้ถามไม่ออก ไม่ออกตอบแล้วหลวงพ่อบอกพระจะเปื้อน ยกไปยังไง ภาษาอีสานรู้เรื่องไหม ใส่มาเลยก็มา ต้องมาเรียนภาษาอีสานนะ หลวงพ่อเป็นคนอีสานหลวงพ่อไม่ค่อยพูดภาษากลางเพราะหลวงพ่อพูดภาษากลางไม่แข็งแรง แล้วหลวงพ่อก็ไม่ชอบภาษากลางหลวงพ่อชอบชอบภาษาอีสานโยมอีสานเนี่ยเขาไม่ชอบพระ พูดภาษากลางเพราะเขาไม่ มวนมันมวน มันมีแห้ง ภาษาอีสานมันมีแห้งเนาะ แดงจึ้งครึ่ง แหล่เอ็นเอ็น เหลียงเออ ขาวจากผ่า กนจึ้งบึ้ง ขาวคนที่นี่ ซื่อ ซีวี ลักษณะนามชัดเจนอีสาน ภาษากลางไม่มีหรอก เรียนเออไม่มีหรอกอีสานมีภาษากลาง อย่างภาษา ตั้งชื่อว่าอีอึง อีกบอีเขียดอีแมว อีหมามี ปักสำลี ทำเครื่องมือสำลีอะไร เป็นตั้งแถว ไม่ช่วย น้ำหนักร้อยยี่สิบไม่ช่วยอะไร ภาษาอีสาน ของความเป็นเรื่องละเนาะแต่ว่ามันก็ขัดว่าบางคนเขียนเลย ปีหนึ่งราชินี ของรัชกาลที่ก่อนมันจากเพชรจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะย่า ไม่เย็นก็ลงไปถวายราชินีราชินีตัดมวลเนาะ คุณยาย นกตัวนี้มันกินอะไร ไม่เย็นก็บอกให้มันกินตัวที่ตัวแดงพระเจ้าค่ะ คุณยายนกตัวนี้มันกินอะไรกินตัวที่ตัวแดงพระเจ้าค่ะ เออเลขาจดไว้นะนกตัวนี้มันกินตัวที่ตัวแดงนะ ไปซื้อมันกินนะ ยมเคยกินไหมตัวที่ตัวแดง เคยกินตัวที่ตัวแดงไหม ไม่อยากตัวที่ตัวแดง กินเหมือนเนี่ย ไม่ใช่ถั่วชนิดหนึ่ง แต่ว่าราชินีก็จะว่าเป็นถั่วชนิดหนึ่งพอไม่ใช่ตอบกินถั่วที่ถั่วแดง เลขาจดไว้นะนกตัวนี้มันกินถั่วที่ถั่วแดงนะไปซื้อมันกินนะจะไปซื้อไหนตัวที่ถั่วแดงมันมี กินทุกอย่าง คำว่าถั่วที่ถั่วแดงกินทุกอย่าง นั่นแหละ จะไปอยู่นู่นๆอะไรต้องมาอยู่อีสานนาน หลวงพ่อจะสอนให้ ภาษาอีสานสุดยอดอีสานเนาะ โยมรู้จักเสยหมาไหม เสยหมาที่หลวงพ่อว่ามีรู้จักไหมเสยหมา เสยหมาคือไม่รู้เรื่อง บอยมันใส่จะตำหมาเนี่ย ว่าเสยหมาฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่อง หลวงพ่อประเทศหลายคนนะ โยมที่กรุงเทพมา ไม่รู้เรื่องเขาหัว พอมีคนที่ไหวฟัง ที่หลัง นี่ก็เยอะนะ ภาษาสำคัญ อีสานเนี่ยมันเป็น มีความอุดมสมบูรณ์อย่างหนึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคนอีสานนะ ที่ราบสูงสูงกว่าน้ำทะเลหนึ่งพันสองร้อยฟุตเห็นปะ อ๋อสมมติผู้ใดเกิดในอีสานเป็นบุญ บอกว่าตอน น้ำมันท่วม น้ำท่วมกรุงเทพอีสานไม่ท่วม แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อดูข่าวนะ ตอนปีผมได้หลายปีละ โยมจะเอาเสาปูนเนี่ยมาต่อ ต่อเสา บางบ้านมีเสา มีเสาสี่สิบต้นเอามาต่อต้นละพันละพันละพัน กลัวน้ำท่วม โยมเคยได้ยินไหมเขาวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ หลวงพ่อเทศน์โยมฟัง โยมกรุงเทพเวลาน้ำมันท่วมเขาจะกลัวเขาจะเอา เสาปูนมาต่อ วันหนึ่งหลวงพ่อนั่งดูตอนนั้นหลวงพ่อดีเลย เขาวิเคราะห์ว่า กรุงเทพ แต่ละปีมันจะทรุดลงไม่รู้ละ ปีละเมตรครึ่งถึงสองเมตร เพราะคนมันมากทรุดลง มันติดจมลงปีละเมตรครึ่งเขาออกโทรทัศน์ ต่อไป ฝั่งทะเลจะอยู่โคราช เขาบอกซ่อน แสดงว่าจุด ฝั่งทะเลอยู่โคราชเขาวิเคราะห์ เราต้องกลับไปแล้วนะ ฝั่งทะเลจะอยู่โคราชเมืองหลวงจะอยู่ขอนแก่น หลวงพ่อเลยคิดว่าต่อไป สังฆราชต้องเป็นกูแน่นอน เอาฝั่งทะเลอยู่โคราชขอนแก่นเป็นเมืองหลวง ตายหมดแล้วหมดแล้วเหลือนี่เนี่ย พอเลยเป็นอย่างมันต้องเป็นกูเลยเป็นสังฆราช ไม่ได้จะเป็นล่องสังฆราชแต่มาไม่ว่า อันนี้ตาบอกเขาบอกได้ยายอันเขาวิเคราะห์เลยสิเป็นพ่อแม่เด้อ หลายปีมันอาจจะแม่มันจมลงเนาะ หลวงพ่อดูตอนนั้น เพราะฉะนั้น โยมก็ดีใจไปเลยนะต่อไปเมืองขอนแก่นเนี่ย เมืองหลวงอยู่ตรงนี้พระเจ้าจึงไม่ได้ไปกราบพระไก โยมเข้าใจไหมหลวงพ่อเทศมาหนึ่งชั่วโมงโยมเข้าใจไหม โยมสงสัยไหม คนไม่สงสัยมีอยู่สองประเภท ฟังแล้วไม่สงสัยมีอยู่สองประเภทหนึ่งฟังแล้วเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งก็ไม่สงสัย สองฟังไปแล้วมืดตึ๊บ ก็ไม่สงสัยเหมือนกัน ถึงข้อนี้ข้อสอง ญาติข้อสองเลยตัว เออก็ไม่สงสัยเหมือนกันข้อสองเนี่ยฟังไปแล้วมืดตึ๊บก็ไม่สงสัยเหมือนกันนะ สงสัยบอกสงสัยกษัตริย์มันเป็นลาบจะมีเรื่องคน เขาเอาคนมาเห็นอากูจะอยากบอก บอกไม่มีไม่เห็นอา ถ้าสงสัยอย่างนี้ก็ต้องเนาะรู้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมภาพมีโอกาสมาชี้แจงแสดงพุทธธรรมเทศนา ก็นาคมาน้อยหวังว่าเป็นเครื่องเตือนจิตใจแก่ครูบาอาจารย์ญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายว่าสมควรเวลาในที่สุดนี้ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าธรรมสงฆ์อินทรากาเนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาในครั้งนี้ก็ดีครับก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัย ทำให้พุทธบรรดาทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณมหาสมบัติที่พัฒนาองค์ทวีผล เพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานวิสัชนาบังสมควรเป็นเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ